สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะเมื่อนี้ยายลินนั่งแพแวอยู่ในห้อง อ่าห้องเก็บของที่ทำงานของยายลินยายลินเบรกแล้วพี่น้องจ้ามาเด้อกินข้าวกับยายลินค่ะแนวกินยายลินกะ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง อ่าลวกดอกบรอกโคลีแล้วก็แครอท แล้วยายลินก็ได้ อ่าหมกปลาซิวใบเขา <laughs> เอาแจ่วปลาร้าแน่แล้วก็หมกปลาซิวแน่หมกใส่กระปุกมาพี่น้อง คลิปนี้ก็ จะกินข้าวไปนำขออนุญาตบาดคำหลายหลายค่ะกินข้าวไปนำก็สิเว้าเรื่องไปนำ เวลายายลินมีหน่อยช่วงนี้พี่น้องจ้า ใกล้ปีใหม่แล้ว ทุกอย่าง เสื้อซ่าไปเบิด อืม ขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อทุกๆกำลังแรงใจทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจยายลินนะคะ ช่วงนี้ยายลินก็นอนบ่หลับดอกพี่น้อง สี่ทุ่มห้าทุ่มจังได้นอน เครียดเรื่อง อืมค่าเช่าบ้านแล้วก็หาหม้องไปบ่ได้พี่น้องจ๋า ตอนนี้ยายลินก็รอ ทางหน่วยงานที่ คุณนิกส่งเรื่องไปให้ ติดต่อมาเนาะค่ะเนาะ แต่ยังบ่ทันได้ติดต่อยายลินมา ค่ะ ยายลินคิดว่า ช่วงนี้มันใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่แล้วก็สิยากแหน่จักหน่อย คิวก็อาจสิแน่นพี่น้องเพิ่นก็เลยติดต่อหายายลินช้าแหน่จักหน่อยอันนี้ยายลินเดานะคะ ก็ต้องรอต่อไปล่ะพี่น้อง ก็การันตีบ่ได้ว่าเพิ่นสิช่วยเราได้หรือบ่ มีพี่ๆเพื่อนๆใน คอมเมนต์ บอกว่า คือบ่ไปลงรายชื่อขอบ้านหลวงยายลินเคยเว้าคลิปให้ฟังแล้วนะคะว่ายายลิน ไปเฮ็ดตรงจุดนั้นบ่ได้ ก็รอฟังจาก Citizen Advice เบิ่งว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดณตอนนี้สิ่งที่ยายลินเฮ็ดได้ก็คือ ต้องอยู่กับปัจจุบันพี่น้อง มานั่งไล่เบิ่งตัวเลข รายรับรายจ่าย ของเจ้าของ แล้วกับรายจ่ายที่สิต้องจ่าย หลังปีใหม่เนี่ย อู้ เป็นเงินไทยก็หลายหมื่นบาทพี่น้องค่ะเป็นเงินปอนด์ก็เกือบพันห้านะคะ เกือบพันห้าร้อยปอนด์ ซึ่ง ยอดค่าใช้จ่ายนี่ยังบ่ทันได้อยู่โตนะคะ เพราะว่า ภาษีบ้านทุกๆปี ที่ขึ้นทุกๆเดือนเมษา ค่าเช่าพุ่งทะยานขึ้น ตำอีตำกอยายรินก็เข้าใจว่า เอเจนซี่กับ landlord บูลลี่ยายรินหรือว่าแกล้ง เฮาเพื่อจะขึ้นค่าเช่าแพงๆเพื่อกดดันให้เฮาออกแต่ด้วยความที่ยายรินก็บ่เคยค้างค่าเช่าเพิ่นจักเทื่อ อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งธุรกิจ บ้านเช่าณปัจจุบันนี้ สู่หม้องสู่แจก็สิเป็นจั่งซี้เบิด ที่ยายรินต้องนอนเบิ่งในเว็บไซต์หาบ้านเช่านี่เพื่อที่สิมา compare มาเปรียบเทียบกับราคาที่ยายรินอยู่หลายๆคนก็ว่ายายรินโชคดีที่เขาขึ้นแค่เก้าร้อยห้าสิบสำหรับบ้านสองห้องนอนนะคะ ระหว่างเช่าห้องกับเช่าบ้านอยู่ มันสิราคาต่างกันค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ไปเห็นบ้านเช่าหลังหนึ่ง ถูกตายายริน แต่ว่ามันบ่แม่นบ้านพี่น้องมันเป็นไปแชร์บ้านกับ landlord อยู่ landlord เป็นผู้หญิงฝรั่ง อืมเพิ่นเอาหกร้อยบาทหกร้อยปอนด์ รวมค่าน้ำค่าไฟแล้ว เป็นห้อง double พี่น้องค่ะ คันว่าห้อง double นี่เพิ่นเอานำเฮาหกร้อยปอนด์ก็สิอยู่ได้แต่เฮานั่นแหมพี่น้องห้องใหญ่ แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ให้ลูกเฮาอยู่นำจั่งซี้น่ะแหมพี่น้อง แค่มันกิน <laughs> คือคนก่อสร้างแฮง <laughs> ค่ะ เบิ่ง เบิ่งแล้วก็ได้ย้อนกลับคืนมาอยู่จุดเดิมคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง บ่ว่าเพิ่นสิขึ้นค่าเช่าเท่าใด ภายในปีสิมานี่ยายรินก็ต้องก้มหน้าจ่ายคือเก่า สิได้รับความช่วยเหลือหรือบ่ นั่น ยายรินก็บ่กล้าหวังพี่น้องเอ้ย หวังความช่วยเหลือจากผู้อื่น หวังอิหยังก็แล้วแต่ที่ไม่ได้มาจากตัวเรา ความเป็นไปได้ มันมีน้อยแต่ถ้าได้ก็ดีพี่น้องจ๋า ได้ก็ดี แต่อย่าเล่นเพื่อใจไว้ถ้าบ่ได้ ก็ต้องปรับเปลี่ยน ตัวยายรินเอง ในด้านการจับจ่ายใช้สอย เงินรายได้เข้า เข้ากระเป๋ายายรินนี่รวมทั้งค่าเช่าที่ลูกให้แล้วนี่เป็นเงินสองพันสองร้อยกว่าปอนด์เองเด้พี่น้อง เงินสองพันสองร้อยกว่าปอนด์นี่หักค่าเช่าออก ค่าน้ำค่าไฟค่าอื่นๆที่รวมจิปาถะแล้ว จะอยู่เกือบพันห้านะคะ อยู่เกือบพันห้าสรุปแล้วเงินสองพันสองร้อยปอนด์ยายรินสิเหลืออยู่แล้วเล่าเจ็ดร้อยปอนด์นิดๆเจ็ดร้อยปอนด์ยายรินสิอยู่รอดบ่กับลูกสองคนค่ากับข้าวค่ากับข้าวแพงแพงพี่น้องเลยก็สิเฮ็ดหยังแนวอื่นบ่ได้ ลูกเต้าลูกชายอยู่ทางบ้านเป็นตายยายรินก็ซอยบ่ได้ก็สิได้ให้แต่ค่ายาแม่เดือนละร้อยปอนด์เพราะว่า income ของเฮารายได้ของเฮามันมีจำกัดเนาะค่ะเนาะค่ะค่ากับข้าวกับน้ำก็สิต้องประหยัดลงอันใดที่บ่จำเป็นยายรินก็ต้องงดซื้องดจ่ายเพื่อให้เจ้าของอยู่รอดให้ได้เนาะค่ะเนาะจากค่าเช่าเดือนละสามหมื่นหกตีเป็นเงินไทยเดือนละสามหมื่นหกพันกว่าบาทบ่รวมค่าน้ำค่าไฟหรือค่าภาษีบ้านนะคะ ปัจจุบันหลังปีใหม่นี่ยายรินสิได้จ่ายค่าเช่าสี่หมื่นสองเฉพาะค่าเช่าบ้านสี่หมื่นสองสองพันกว่าบาทนะคะตีเป็นเงินไทยนะยอมรับว่าหนัก กับชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวในต่างแดนหนักอีหลีหนักจนฝรั่งทั้งผู้หญิงผู้ชายหมู่ฝรั่งผู้หญิงผู้ชายของยายรินเพิ่นว่าเธออยู่ได้จั่งใดกับเงินส่ำนี้เธออยู่รอดกับลูกมาได้จั่งใดตั้งหกเจ็ดปีคันผู้อื่นเขามีคู่เขาก็ยังซอยกันออกเขาก็ยังไปแทบสิบ่รอดนี่เธอโตลำพังคนเดียวเพิ่นว่ายายรินว่ารอดบ่รอดฉันก็ต้องรอดแล้วเฮ็ดจั่งใดได้ชีวิตฉันสู้มาแบบนี้แล้วฉันก็ต้องสู้ต่อไปฝรั่งเขาก็ลิโตนเฮาเด้พี่น้องแต่ว่าฝรั่งเขาอยู่บ้านเพิ่นเนาะเขาเถียงเอาเป็นเนาะพี่น้องอย่าลิ้นเถียงเอาของคนบ่เป็นฝรั่งอยู่นี่เถียงเอาบ้านหลวงอย่าลิ้นเห็นเนาะเถียงเอาตาตีตาล่างนะพี่น้องมันบ่กล้าลิ้นเฮ็ดบ่เป็น บัดนี้ หมู่ฝรั่งว่าคันเธอสิไปขอความช่วยเหลือ ระวังเขาเช็กยอดบัญชีเธอเด้อ เธอมีเงินเข้าเงินออก เขาตรวจสอบคักแท้ๆเด้ ขนาดฉันกว่าฉันสิได้บ้านหลวง ฉันก็เป็นคน homeless เงินของฉันฉันสิเอาเสี่ยงไว้ต่างหาก ฉันสิบ่ให้มีในบัญชีให้เขาตรวจสอบเห็นเลยเด้ ฉันจั่งค่อยได้บ้านหลวงอยู่กับลูกฉันนี่ ฉันเสียค่าเช่าบ้านหลวงเดือนละสี่ร้อยกว่าปอนด์หนึ่ง เฉพาะค่าเช่า เพราะว่าฉันเช่าต่อจากหลวงอีกเทื่อหนึ่งฉันบ่ได้ ขออภัยค่ะ ฉันบ่ได้เช่าจาก private คือเธอ อุ๊ย sorry อืมเฮ็ดจั่งใดฉันสิช่วยเธอได้ อั่น แต่ว่าหมู่ฝรั่งผู้นี้เลาก็เป็นที่ปรึกษาดีดีเดะพี่น้อง ให้คำปรึกษาต่างๆ ดีคัก อืมยายรินก็เลยบอกเลาว่า ฉันบ่มีโอกาสที่สิเสี่ยงเงินดอกหรือว่าสิเก็บเงิน อืม มันบ่มีโอกาสนั้นมาหลายปีแล้ว แค่ให้ฉันอยู่รอด มีข้าวกินครบสามเวลา มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน เอ่อ โดยที่ฉันบ่กดดันพอปานใดฉันก็ถือว่าบุญฉันหลายแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วงแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆลินก็บอกหมู่ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้ช่วงนี้ยายรินก็สิต้อง เอ่อ รอ รอต่อไปพี่น้องค่ะ รอการติดต่อจากหน่วยงานเนาะค่ะเนาะ ถึงยายรินสิเฮ็ดงานให้หลวงก็จริง ของหลวงก็จริง อย่างที่เคยบอกให้ฟังแล้ว การที่เราสิได้รับความช่วยเหลือต่างๆนั้น คันบ่ถึงขีดสุดอีหลีบ่แย่อีหลี เราสิบ่ได้รับการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น แต่ยายรินก็สิดิ้นให้สุดขีดเท่าที่แรงที่ยายรินมีสติปัญญาที่ยายรินมีนั่นล่ะค่ะ ฮอดไสก็ฮอดนั่นเนาะค่ะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงจะมีทางออกของมันบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง ขอบบุญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังแรงใจแล้วก็ทั้งผู้ใหม่ผู้เก่า เอ่อทั้งข้อเสนอดีๆต่างๆ คอมเมนต์กำลังใจต่างๆ ท้ายนี้ยายรินก็ขอให้พี่ให้น้อง ดูแลสุขภาพสุผู้สุคนโชคดีมีชัยมีชีวิตที่ดี หากติดขัดแนวใดก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นๆไปได้ด้วยดีนะคะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ลาไปแล้วยาวคักแล้ว สวัสดีค่ะ